ผมรู้เลยคนที่ตกปลาแม่งโคตรมานะสูงเลยนะผมบอกเลย
Rowing. This keeps the all step has copper source stars swell.
นี่ครับ เจอเป้าหมายแล้วเจอเป้าหมายแล้ว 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 เจอเป้าหมายแล้ว เจอเป้าหมายแล้ว ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตด้วยเป็นไง เราไม่สนฮะ เราเข้าฮะ มีไม้กั้น รถพร้อมออกคากุญแจ อย่าไปหย่องฮะ เราต้องเริ่มเลยฮะนี่อุปกรณ์ของเราครับ
Wow.
เราไม่สนเนี่ย ตกแม่งเลยฮะ เดี๋ยวนะ ผมก็ไม่รู้ว่าต้องปลาอะไรบ้างนะแต่ไม่แน่นะ ไม่แน่ไม่แน่ เหมือนว่าเขาดักข่ายกันบ่อยอะตรงเนี้ย มันก็เลยทำให้การตกปลาตรงนี้ลำบาก เอาอีกสัก20 ไม้ครับแล้วเดี๋ยวเรากลับกันละ20 ไม้พอ
2,000 years later.
ผมว่าผมไปดีกว่าทีท่าไม่ดีเพื่อนๆ น่าจะไม่ดี ครับก็วันนี้ก็ ไม่เป็นผลสำเร็จแล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุยต่อนะครับเพราะว่า เราจะไปตกที่ไหนดีนะครับวันนี้ฟ้าแจ่มใสสดใสมากฮะดูฮะบรรยากาศรอบข้าง
Wow.
สุดยอดไปเลย บรรยากาศดีครับไม่ร้อน นะครับ ไม่ร้อน <coughs> แต่กูก็ใส่จัดเต็มเลย ทั้งหมวกทั้งอะไรเลยอู้ โหคุณผู้ชมนะไม่เคยเห็นสายรุ้งสองเส้นแบบนี้เลยนะ สวยมากสวยมาก สุดยอด ชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยนะครับผม อยู่กรุงเทพมาแต่โดนแล้ว นี่ครับ ไม่สำเร็จนะครับบ่อนี้ เดี๋ยวเรามาแก้แค้นแน่นอน ผมบอกเลยผมแก้แค้นแน่ อาจจะต้องเอา เป็นพวก เหยื่อปลอมนี้น่าจะไม่ได้ฮะต้องเอาเป็นพวกหัวอาหารนะฮะพวกหัวอาหารพวกอะไรอย่างเงี้ยนี่เป็นเหยื่อตัวนี้นะครับ เหยื่อหัวจระเข้ฮะ ไอ้เข้ไอ้เข้ ตกไม่ได้ มันตกยังไงวะถึงได้ วันนี้นะครับ ไม่ประสบผลสำเร็จในการตกปลา วันแรกนะครับวันที่1นะครับ EP นี้จะเป็น EP ที่1นะครับในการตกปลาของผมนะครับ ก็พี่ๆคนไหนครับมีวิธีตกปลาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองคอมเมนต์ลองอะไรมาให้ผมดูก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งหัดตกปลานะครับเป็นครั้งแรกนะครับบ่อปลาอย่างนี้ผมก็เอาเหยื่อปลอมมาตกนะครับ <laughs> แล้วก็นี้เป็นบ่อชาวบ้านเขาด้วยนะไม่ใช่บ่อผมนะ ไม่รู้ว่าบ่อใครเนี่ยเขาเอาไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรวะเนี่ยรั้วกั้นเนี่ยกั้นไว้ นะครับเพื่อจะไม่ให้ตก ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับผมด้วยนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมบางอ่านนะครับ Official ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย